วิธีการใช้เครื่องตัว 8,500 นะคะ วิธีการใส่เข็มคือเนี่ยค่ะ หมุนเข้าไป ตรงรูตรงนี้นะคะ หมุนเข้าไปให้แน่น เสร็จแล้วถ้าจะปิดเปิดเครื่องกดที่ on off นะคะ ถ้าจะทำให้เครื่องทำงาน จะเริ่มทำงานกดที่ go จะมีตัวหนังสือเห็นไหมคะ 5.5 นี่คือความแรงนะคะ เราจะใช้ตั้งแต่ 4 เห็นไหมคะ มันจะมีตั้งแต่ 4 ไม่เกิน 5.5 ในการทำคิ้วทำตาทำปากนะคะ ไม่เกิน 5.5 นะคะ ถ้าเราจะพักการทำงานก็ไปกดที่ go อีกทีหนึ่ง สมมติเราจะหยิบนู่นนี่นั่นก็พักไปก่อนนะคะ เครื่องตัวนี้สามารถทำคิ้วทำตาทำปาก เมโสหน้าใส ได้หมดเลยนะคะ เมโสหน้าใสก็จะเป็นเข็มอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะมีสายชาร์จตัวเครื่องแล้วก็สายปากกา2สายนะคะ แล้วก็หัวอะแดปเตอร์ให้นะคะ อันนี้วิธีการใช้เครื่อง ถ้าเราเลิกทำงานแล้วเราก็กดไปที่ปุ่มปิด on off เนี่ยค่ะ ทีหนึ่งมันก็จะดับ อันนี้จะเป็นเข็มเมโสหน้าตาเข็มเมโสเห็นไหมคะ ทำเมโสหน้าใสด้วยก็ได้นะคะ ใช้ดีมากๆ แล้วก็เครื่องตัวนี้สามารถทำงานกับคนจริงได้ประมาณ 3-5 คนนะคะ กว่าจะแบตจะหมดนะ ต่อไปเรื่องเข็มนะคะ เข็มของเราก็จะมีตั้งแต่1กลม1กลมก็คือเข็มเดี่ยวนี่แหละค่ะ เอาไว้เดินโครงคิ้ว หรือจิกหางคิ้วให้คมนะคะ หรือถ้าใครถนัดทำทั้งตัวคิ้วก็สามารถนะคะ ดอดหัวคิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็3กลม 3กลมนี่ค่ะ จะเป็นสามกลมเนี่ยจุ่มกัน3อัน สามารถใช
เข็มเดี่ยว 3 อันรวมกัน
้ นั่นแหละค่ะ สามารถใช้กับงานคิ้ว งานตา งานปากได้นะคะ ได้หมด ต่อไป5กลมนะคะ ก็จะเป็น5อัน เป็นจุ่มๆกันแบบนี้ ใช้ได้ทั้งคิ้วตาปาก
เป็นเข็มกลม 5 อันรวมกันเป็น5
ค่ะ
อมค่ะ
ต่อไปจะเป็นตระกูลเข็มแบนนะคะ เมื่อกี้กลมนะ จะมี1 กลม3 กลม
มันจะเรียงกัน
5 กลมนะคะ ต่อไปเข็มแบนก็จะมี3แบน 3แบนก็เรียงกันเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเข็มที่กว้าง
เรียงกันแบบนี้เรียงกันแบบนี้
ตัวมันจะกว้างกว่าค่ะ
เรียงกันอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ใช้ได้กับคิ้วและปากนะคะ แล้วก็จะมี5แบน 5อันเรียงกัน ก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใช้ได้ทั้งคิ้วและปากเหมือนกันนะคะ ล้างคิ้วก็ได้ ต่อไป7แบนค่ะ 7แบนก็จะเข็มเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงกว้างขึ้นอีก
ตระกูลแบนเนี่ยจะไม่แนะนำให้ทำขอบคิ้ว
ค่ะ
จะใช้วิธีสไลด์ข้างในนะคะ
ในตัวคิ้วแล้วก็ทำปากก็ได้นะคะ
ถ้าขอบคิ้วยังไงก็ต้องใช้เบอร์1กลมค่ะนะคะอันนี้แนะนำทั้งเครื่องและก็เข็มไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
โอเค โอเคค่ะ
หวังว่าคงเข้าใจเนาะเครื่องตัวนี้ราคา 9,900 บาทจัดรายการ
ค่ะ
8,500 ยังไม่ขึ้นราคาเลยนะคะเพราะลูกศิษย์ลูกค้าหรือลูกค้าขอไว้นะคะยังเป็น
ค่ะ
8,500 อยู่นะคะ
ค่ะ
body ตัวนี้นำเข้านะคะสั่งเป็นแบรนด์ของเรานะคะตัวนี้นะคะเป็นซุปเปอร์พุทของเราเองนะคะ
ได้กล่องด้วยนะคะ
ได้กล่องหรูหราไฮโซมากนะคะในเรื่องของอาจารย์นกแก้วทำนะคะคือตัวนี้เราทำเป็นแบรนด์เราถ้าไม่ดีอาจารย์ไม่ทำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะมัน save แบตเตอรี่ได้วันหนึ่งประมาณโอ้โหประมาณ 6-8 ชั่วโมงอะ
เยอะมากระบบสัมผัสด้วย
ระบบสัมผัสอย่างดีเป็นดิจิตอลนะคะระบบสัมผัสอย่างดีนะคะเนี่ย
นะคะ
ถ้าจะ
เครื่องนิ่งมากทำลายเส้นก็ได้
เครื่องนิ่งก็จะไม่มีเสียงเลยนะคะแทบไม่มีเสียงเลย คุณสังเกตที่เราไลฟ์สดกันไปดูของคุณปาวทำแล้วกันอาจารย์เดินขอบคิ้วไปสังเกตดูไลฟ์สดนะคะ
ค่ะ
นิ่งมากไม่กระเด็น สีไม่กระเด็นกระดอนไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเปิดปิดได้สบายมาก
แตะนิดเดียว
ปิดนิดเดียวแล้วก็ปิดได้เลยนะคะ
ปิด เครื่องนี้ 8,500นะคะจัดโปรโมชั่นแถมเข็มด้วยใช่ไหมอาจารย์
แถมเข็มให้หนึ่งซอง
หนึ่งแพ็ค
หนึ่งแพ็คก็คือมี10อันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดแบบ down and up ได้หมดเลยค่ะ up and down คือ
ได้หมดเลยนะคะ
แรงเบาก็ได้เลยนะคะ สามารถ control ด้วยการจะทำจะสักคิ้ว อาจจะเอาปากก็รูปปากคิ้วตาอะไรจะเป็นรูปขึ้นมาแบบนี้ให้เราเห็นนะคะ
ค่ะ
มันจะตั้งระบบโปรแกรมขึ้นมาได้เลย ถ้าเราจะให้มันดับแรงหรือเบาก็มา up and down เอาเนาะไม่ยากเลยนะคะเนี่ยโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
ทีนี้สายชาร์จถ้าเวลามีปัญหาจะแนะนำเวลาใครซื้อไป ให้ซื้อสายชาร์จที่ติดกับปากกาไปอันหนึ่งเลย
ก็ซื้ออีกอันหนึ่ง
250 เครื่องไม่เคยพังบอกเลยว่าที่เนี่ยขายมานะคะ ไม่รู้กี่พันเครื่องแล้ว เครื่องแทบจะไม่พังเลย จะมีปัญหาอยู่แค่ตัวเนี้ยตัวสายมันคล้ายๆที่เสียบแบตโทรศัพท์จะมีปัญหาคือสายมันพัง
สาย ค่ะ
คุณซื้อไป standby ไว้อันหนึ่งก็จะดีนะคะ
ค่ะ
โอเค ถ้าสนใจ inline inbox เข้ามาถามได้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะคุณปาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ